ร้อย ฉันมาปลาทุกวันวัดนึ โยมไม่แต่หิวจันเพลามาวัดมันเลย <laughs> หนูว่า แล้วยายมานี่มีตุระไรอ่ะ พอดีต้องการพบฤาษีไงอ้าว ปักห้อยเถอะ ต้องการพบจานจาน ต้องการมาพบฤาษีอ๋อเหรอ อาจารย์ก็นักเหมือนกัน แล้วมีตุระไรโยมเป็นใคร เตือนนี่โยม โยมเจอไรก็ว่า จ้านั่นเจอใหญ่อีบ แต่แต้วกลางบ้านก็อยากอีบลี นามกูเน็ตเต่าที เจอไรก็ว่าอีบลีอ่ะ อีบลี อ่ะ เพื่อโจปากกูแลกอีบลี เจอเอิญกันลุยไม่เจอเจออีบลีอ่ะเพื่อโจปาก เจอที่เจอจ้อยเจอกลอยเจอกริมเจอลิมเจอปลอยเจอน้อยเจอน้ำเจอดำเจอมิดก็ได้บอกเจออีปลี อ่ะเพื่อโจปากกูแลกอีปลี คนยิ่งเลยเจออีปลี เราเป็นปลาแต่แรกอีปลีอ่ะเพื่อโจปากกู เจออีปลีพอแล้วแหละ ยี่สิบปีแล้วนั่น ฉันไม่ได้โยมเออไม่ตรงโกมแล้ว ให้ยายมาตุลาร้อยยาย คือปันเด้กาแต่คือนะฉันนอนอยู่แต่ต้น ถึงมีเด็กยิ่งคนหนึ่งเดินร้องมาขอตู้ ว่าเปิดตู้จี ฉันตามมาแกเป็นก้อยแกบอกว่าแกคือป่ายิ่งตู้จ่าตา มาติดละมาหนักฟอนดินเด่นเคยหนาลาโด ฉันตามมาเหตุผลไรเป็นลูกเลือดเนื้อเจือก็ได้เจือเจ้าลูกกาตัดแต่มาเดินอยู่ในป่า แกว่าแกนี่มาปลอปอบังคับให้แกแต่งงานบังคับให้แกเอาผัว แต่ว่าแกไม่เอา อันตาจ้านจะน้องเออ แกว่าแกมาบวชจี้ที่วัดนี้ปนานเลยฮะแล้วก็ไปป้ามาปล่อยโอเคโอเค จากเดียวใจแล้วเจ้าน้อยนะเออกลอยเจ้ามา อาจารย์ เป็นรอดรู้ จากเดียวใจหรือสาวน้อยใครระวาดมากราบบาตาโยคีที่อาสม หนุ่ยนี่มาจากเมืองเพราะคุณเครื่องในอารมณ์ มีหมอทอมถูกบังคับอาจารย์จับแต่งงาน พอบังคับไม่มีว่าเรื่องกับกาใจ แต่หนูรับไม่ได้จึงจากมาแต่สถาน อยากมาบวชเป็นแม่ชีอาจารย์ งอกานี้บวชในนั้น แม่ตาวันก็เป็นศิษย์ ติดวัดว่าก็โปรดสงสารกับเจ้าน้อย ที่เนี่ยคอยดู โอ้นี่เตอร์นี่คือควายิ่งจุจาดาจากประมาณนครเครนาราลูกนะ
ค่ะหลวงพ่อ เสด็จพ่อบังคับให้หนูแต่งงานกับผู้ชายที่ชื่อคว้าชายปานุ แต่หนูไม่เคยรู้จักเขาเลยเจ้าค่ะ หนูอยากจะหนีมาบวชที่นี่เจ้าค่ะหลวงพ่อ
อายุเต่าได้แล้วลูก
สิบแปดค่ะ
สิบแปดปีมันยังไม่ถึงครบบวชเตี้ยลูก มันไม่ครบเกณฑ์จี้ ถ้าบวชปลางก็ได้แต่ว่าต้องบวชเด่นจี้ เด่นจี้น้ำยัง
อาจารย์บวชให้หนูนะคะ
พอไม่บวชให้เด็ดขาดลูก เตอมีปัญหาเรื่องของหัวใจสิมาบวชปนี้ไม่ได้ ศาสนานี้บวชเปล่าเลื่อมใสเท่านั้นนะลูก เตออยู่ที่แปดปีเตออย่าลืมว่าเตอยังเป็นคนที่ไม่บรรลุนิติภาวะ วันนี้เตอไว้บวชอาจารย์เออพอต่อเช้าเตออีซึกขึ้นมาแล้วพอไม่เดือดร้อน พอปัจนี้ตลกพอใจยินดีรับไปเตอไว้เป็นศิษย์ของพ่อในวัดนี้
ขอบคุณมากเจ้าค่ะหลวงพ่อ
เออนี่เป็นศิษย์ของอาจารย์หรือที่ต้องคำอยู่ในวัดนี้ลูกนะเตเตอมาเรียนวิชาในเวลากลางวัน
ค่ะ
กลางคืนนั้นอย่ามาในวัดเด็ดขาดเพราะคนใจพี่ กลางวันให้มาเรียนในวัด
แล้วกลางคืนหนูจะไปนอนพักที่ไหนอะคะ
กลางคืนให้เตอไปพักที่บ้านใหญ่หีบ
หีบไหนเลยคะหลวงพ่อ
ช่วยเทพุดแก้วหีบลีเออ เมื่อช่วยกันแล้วกูก็จะ
เป็นความ ปลื้มใจของหนูมากเจ้าค่ะอาจารย์
ดีแล้วนะลูก
สวัสดีนะคะคุณขา คุณเป็นใครอะคะ
เป็นเป็นนายกค่ะ
นายกค่ะ คุณชื่ออะไรเลยคะท่านนายก
ยี่ยิ่งเปียกค่ะ
อยู่ภาคไหนอะ
กลุกลุกเรียกลุกเรียก เจอปากก็ไม่น่าหลวมรัตาปานกำลัง
คนหลังนั้นชื่ออะไรอะคะ
ชูวิทย์ครับ พระมันตาได้ติดร่างนะอยู่แก่ๆก็ เดี๋ยวมัวไปทั้ง
คุณว่าฉันสวยไหมคะคุณเปียก
ช่วยกับผมไม่ไม่เห็นเคยใครช่วยวันนี้มาก่อนไม่เคยเห็นใครอ่ะ น้องน้องชื่ออะไรอะครับ
น้องชื่อควายหญิงสุชาดาค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องแตงอ่อน
ที่เจอหน้าพัดกับใครนะ ก้อยก้อยก็ใกล้โคนะไอ้เข็มเปรต
คุณนี้พูดจาลามก ขอจับมือหน่อยได้ไหมคะเราเป็นศิษย์สำนักเดียวกันแล้วอะ
กับยินดีจับเลยครับผู้ผมยินดีมากๆเลยให้น้องจับมือผม เป็นบุญกุศลแล้ว ถือว่าเกิดมาชาตินี้ไม่ตายแล้วแล้ว มึงไงบุญแก้วอ้อมร้อย เป็นบุญกุศลแล้วกู น้องเปียกให้กูจูบมือมึงเป็นบุญมุกตีดิน้อง เรานั่นน่ะกับเปิดกุ้งกันดิน้องให้กูจูบมือมึงตีที่ได้กูมากี่เนียนไหมเพื่อนก็จูบมือตามนี้ตามมาไม่ได้แต่ว่า พึ่งพากันได้มั้งเลยเราใช่ไหมลองแล้วอ้อมไม้มือนางเอกลองแล้วลองแล้วพวกแกเป็นบุญแล้วแล้วกูก็ <coughs> มินต่อดองอีใต้ห้อง โยห้ามมินอย่าไปปล้ำกับพวกนี้ทำเสียเวลา นะ
ค่ะหลวงพ่อพรุ่งนี้หนูจะเริ่มมาเรียนเลยนะเจ้าคะ
เออไปปักบ้านใหญ่อีบต่อชามาเรียน
ค่ะ
ไปหลบไป จากเดียวใจยองจักรีมาวารีมาวัด อาจารย์ นมัสการหลวงพ่อเจริญพรลูก นมัสการครับท่านอาจารย์ที่เคารพผมเองชื่อว่าคว้าชายพานุจากแต่ประมาณนครดินแดนชาติการเป็นราชโอรสแห่งเสด็จพ่อเทพราชเสด็จแม่ทิพย์มนทา ผมมาที่นี่เพราะเนื่องจากว่าเหตุการณ์บังคับเสด็จพ่อบังคับให้ผมแต่งงานผู้หญิงที่ชื่อว่าคว้าหญิงสุชาดาแต่ผมไม่เคยเห็นหน้าผู้หญิงคนนั้นเลยผมไม่ได้รักเธอผมก็เลยหนีมาตั้งใจจะมาบวชที่นี่ พอนี่มาตากันนะ มัวลงแล้ววัดกูทีนี้ นี่มาพบกันแล้ว อาจารย์บวชให้ผมได้ไหมหลวงพ่อ พอไม่บวชให้เด็ดขาด การบวชให้คนไม่ใช่บวชเพอบวชเวอร์บวชว่ากูไม่บวช อาจารย์บวชให้ผมนะหลวงพ่อ ไม่บวชเด็ดขาด ผมเป็นฟ้าชาย ต่ำใจเป็นตายายไรกูไม่บวช ถ้าผมได้บวชที่วัดแห่งนี้ผมใช้เสด็จแม่มาทอดกฐินสักสิบล้านบวชต่อเดียวเลย ไอ้ปุ่นแก้วไปเจอวอนเจอบง ตามไม่ใช่ว่าวัดโลกพอเด่นนี้สักทีกู แน่ๆแล้วกูกันนี่ อาจารย์ช่วยบวชให้ผมกันยังอาจารย์ ผมไม่ช่วยเจอเบื้องมุงลังกาให้สักแป้นคอยบวชปีหน้ามึง ผมลำเลียงละเหตุ หรือที่ช่วยบวชให้ผมเตีย ไปเจอเล็กไว้จุดกุดได้เดี๋ยวตอนเดียวนี่ แม่มึงไม่ใช่แม่มหลงจุดเองนี่ เปรียบอยู่ปานนั้นบ้าแต่เรื่องไม่ก้าววัน ท่านอาจารย์บวชให้ผมได้ไหมพอไม่บวชลูกว่าใจปานุแต่พอยินดีจะรับไปเตอเป็นสานุศิษย์ในวัดนี้ศึกษาวิชาธรรมะเพื่อนำไปดูแลบ้านเมืองประชาชนต่อไป ผมขอบคุณมากอาจารย์รับผมไม่เป็นลูกศิษย์แล้วเออ อาจารย์ครับ ไหนๆก็ให้ผมเป็นลูกศิษย์แล้วอาจารย์ช่วยตบหัวให้ผมหน่อยเถอะ ตบหัวให้ผมหน่อยเป็นสิริมงคลนะไม่ต้องตบตลก มันไม่จำเกี่ยวไรนี่คนเราความที่ว่าดีไม่ดีไม่จำขึ้นอยู่กับตบหัว อาจารย์ช่วยตบหัวให้ผมหน่อยนะผมขอร้องเลยหลวงพ่อถ้าอาจารย์ไม่ตบหัวให้ผมจะนั่งอยู่แบบนี้ งอตบการตบจำยากเลยอืม อืม ฮาโรโตกไม้บุแลกันนึกออกมั้ง นายนั่งใจเย็น อัน รวยไร ผมขอบคุณท่านอาจารย์ผมจะไปพักผ่อนก่อน แล้วผมจะได้มาเรียนวันไหนอะต่อเช้าลูกแต่ว่าไอ้เตอร์มาเรียนในเวลากลางคืนลูกนะกลางวันอย่ามา กลางคืนอาจารย์สอนได้เหรอสอนได้เป็นแล้ว ให้เตอร์มาเรียนในเวลากลางคืนแล้วกลางวันผมจะไปนอนที่ไหนอะกลางวันกา ไปนอนบ้านใหญ่อีก มึงอยากทำให้ไปตากันแล้วนะ กลางวันนั่นแหละแต่เตอร์ แต่กลางคืนให้มานอนในวัด ผมรู้แล้ว กลางคืนผมจะมาเรียนวิชาที่นี่แต่กลางวันผมได้เห็นกระท่อมหลังหนึ่งที่อยู่หน้าวัดแห่งนี้มียายชราแก่ๆคนหนึ่งอยู่อาศัยผมจะไปขออาศัยยายคนนั้นที่นั่นเรียนเรียกตา เอ้ยออมปรำจนได้ตากันอยู่เท รวยไร ในวัดกู ว้า มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว นักเลงมาน้อย มาน้อยมาตะกยะ มาเต็มวัดโรมาน้อยมามา นี่กว่าใจเมืองน้อยหลาเปียก พระราชนครห้วยขวางไม่ใช่ค่ะ เสด็จพี่บางบัวตองจะมาหาน้องดินแดงเมื่อไหร่เพคะทูลกระหม่อมอย่าเปรตหลาน ตีรอกปากเกล็ดเนี่ย มาน้อยเตอ มาแรงไม่นาก็ตามนะ วันนี้เตอมาแต่น้อยไม่รู้ โอ้ แล้วตึงนี่เจอไรอะวะ
เจ้าพ่อเคยอ่านพ่อเคยอ่าน
ฮะ
ว่าว่าว่าชี้ทำเคย ตั้งมือชี้เหรอ
มาตามมึงอันนี้ เจอไรอะ
ชื่อชื่อแข้ง
อ๋อนายแข้งวับ ก้านปลือวับ นายแข้งนะ
วับ
แน่ รู้ไว้ไปปะนั้น แต่มาจอยอะ
ไม่รู้
อ๋อ บ้านอยู่น้อยอะเธอ
ฮะ
บ้านอยู่น้อย
อยู่ไอ้รุ่น
อืม โอ้โห นี่มากับก้อย
แววแววพ่อพ่อพ่อมาชวนหนูเชียว
มามามา
เร็วแววมาชวน
มาชวน
วับ
ลูกก้อย
ลูกปอนะ
ลูกปอ
เออ
แล้วแม่มีไหมอ่ะ
ฮะ
แม่เธอมีไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพอว่ามี
อ๋อ ไอ้อยู่น้อยอ่ะแม่
เฮ้ยเฮ้ยพอว่าแม่ใจแววพ่อไม่เกินนู้
อ๋อ อันแม่มึงตายแต่มึงไม่เกิด
วับ
ไอ้มึงลูกก้อยอ่ะ
พวกไม่เท่า
อ๋อ แม่
กูชี้กูชี้
ใจอ่ะ
พวกผมเล็กรุ่นนี้
รู้แล้วแหละ กูรู้แหละแม่มึงตายแต่มึงไม่เกิด นี่ลูกแม่เต้านะ
อันนี้
แล้วพอลูกก้อยอ่ะพอมึง
ฮะ
พอลูกก้อย
แววแววพรพรลูกยา
เออโต
ยายายาได้ก็พอเท่า
แล้วพ่อมึงล่ะ
พ่อพ่อเราไม่เท่า
ไม่ได้เต็มควรตักเลือดล่ะ เนี่ย
กูกูชี้กูกูชี้ว่าโอ้ยมากูชี้กูชี้ กูชี้กูชี้กูชี้ กูชี้
อยากกูจี้กูจอมอม บ้าบ้า เปิดนี่ไต เอ็มาใจอะวะ
พ่อพ่อพ่อมามาเดี๋ยวกูกูชี้นี่กูชี้ กูกูกูชี้ออกมากูชี้ว่ากูชี้อันวักจิต
ใช่ก็วะ
ว่าว่ากูชี้ออกมาว่าว่าว่ากูชี้อันวักจิต
อ๋อจ้านี่จักริด
ว่า พ่อพ่อว่ามาเตือนว่ากูชี้อันพ่อผมไปหน้าแควนแควนแควนโอ้กูชี้ตุกี้กูชี้ แควนแควนโอ้กูชี้ไปหน้าไม่อันตัว
อ๋อ
ไม่เกิดอุบัติเหตุ มาว่าเจ๋งกว่าไว้โอ้กันหน้ารถวิ่งรถรถวิ่งวิ่งไงผมมาเลย
อืม แควนรูปจ้านเนี่ยปลอดภัย
วอดวอดไว้กากันหน้าพวกแควนโอ้กูชี้
อดจนกัน
ผมไม่เจ็บเลย
อ๋อจนกันตีน้อยอ่ะ
บดบดร้อน
แต่มึงอยู่น้อยอ่ะ
ผมผมผมขึ้นลูกข้ามอยู่
อ๋อ
พ่อพ่อไม่เจ็บเลยกูชี้ จ้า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 เดี๋ยวว่าเจ็บตาอีกนึง
ซอยเนี่ย
มันมันแดงเหี่ยวใจ
สวยเลย แลกไอ้นี่ไปออกอนุฟังกันเหนื่อยกู เนี่ย แล้วมาซอยอย่าว่าเธอ
พ่อพ่อมีมามามาเจียวชี้นะ กูเชื่อพ่อพ่อนับถือนะกับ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 บูชี้นะ
เออ
กูชี้เชื่อ
ซอยอ่ะ
กูเชื่อพ่อเป็นเรากินมึงคนนะ นาชี้นะ อ่าอ่าพ่อพ่อไปเรากินมึงคน
แรงมึงเลยเหรอ
เดี๋ยวกับกูนี่
อืม อันนั้นอันนั้นเตียวบ้าอยู่ปะนั้น ไป
ไปไปน้อยอ่ะ
ตามใจมึงแหละ ในการุนกูมาอยู่ในวัดกูไป
ใช่ใช่ใช่ลำนะชี้นะใช่ลำนะ พ่อพ่อออกมาโยกันวิก็นะวิก็นะ พ่อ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 มามาดูเลยกูเชื่อว่าจนใช่ใช่ลำฟังแบบนี้นะ
ไอ้ไรอ่ะเปียกมันมันร้องนี่ ร้องปลื้มรถตุ๊กตุ๊กอยู่แล้ว แปลกแปลกเป็นกูแหละ ไปไตไปไหนก็ไปไปเลยไป
วิก็นะชี้นะไปก็ได้ พี่ว่าง พี่ว่าง พี่ว่าง
ว่างไหน
จึงนั่นแหละ พ่อพ่อพ่อไปนะพี่ว่างนะ
แล้วก็ไปแล้วค่อยว่าไร
พี่ว่างพี่ว่างแม่ไม่รู้ผมเหรอ
ไปตา
ก็เบียร์จำจิ๊บดิ นะพี่ว่างนะ
ได้กูมาใจดำไหม แต่เบี้ยกูอยู่แค่บ้านโน่ มึงเอามายี่สิบแล้วกูได้มันรถไปเอาสามสิบหน่วยตัวเดียว นะ
ได้ได้
เออ
กูชี้ตังค์กูชี้ดูชี้ กูชี้ กูชี้ตังค์กูชี้ดิ กูชี้ กูชี้ ตังค์กูชี้ดิ
ไอ้ไรที่โลก
ตังค์กูชี้ดิ
เขายีไกไปเลยอย่างมัวอยู่ เอาไปยี่สิบบาทไอ้กับไปไอ้ปอนอย่ามายุ่งนะ
ว่า
ไปไปไป
พี่ว่างพี่ว่างเนี่ยตังวีวีวีชิป ตอนเดียวพี่ว่างไปไปเอาชามชิปนูหมาผมนะ
เออ
เนี่ยเจ๊นะ
เออมึงกล่าวแต่เดี๋ยวใจกูมาแหละ ปนแล้วแหละเปรตนู้ไม่ลบแล้ว ไอ้เด็กโบเปื่อนเอาเบียร์จะได้โบเออ เนี่ยก็ว่าแล้วอย่างหัวเปื่อนเอาเบียร์จะแล้วอย่างหัวไอ้โบ
มามามาอย่าเบียร์ผมเบียร์ชี้นู
อ๋อ
อู้ชี้นูในโบ
อ๋อ ใจปานนั้นน่ะ
ปีปีปีว่าง
ใจอ่ะ
ปีปีว่างไปเอาไปที่ที่ปีว่าง นะปีว่างนะ
ได้เดี๋ยวว่ากูเรื่องอยู่แก่เปียกเขามาอีกที่แล้วกูได้มันไปไว้ตัวเดียว ไปเอาจำทิพย์แก่เปียกให้
อันนี้
เออ
กูชี้ตังกูชี้แบบที่กูชี้ กูชี้ กูชี้ตังกูชี้แบบที่ กูชี้
มันรำคาญกับเด็กบ้านนี่ไอ้กู กูยังแต่ใบอาทิตย์
อันนี้ดีมาว่ายิบ
รู้กัน มึงตอนมาจันจำสิบนะว่าเออตอนมาจำสิบต่อเดียวเอาไปตอนมากัน
พี่ว่าง พี่พี่พี่ว่างตอนมาจำชิปแต่พี่ว่าง เป็นใบอาชีพพี่ว่างตอนมาจำชิป
อาจารย์เบียร์ตอนจำสิบก่อนเนี่ยไง ไอ้ไรมาเบิกธนาคารกูเป็นนั่น ไปเอาตอนยามนั้นกลับไปเอาก่อน
สามสิบบาท สามสิบบาทได้มาแล้ว
งง เอาไปเนี่ยจำสิบบาทเอาไปเลย
ได้ได้ก็ไปเป็นชิปไปแล้วกู
อ่าช่วย ยื่นเลยแล้วพูดแกจะไม่ตามเวลาได้ก็เบียร์จะแล้วเออ แต่ใจไม่ตามไปละเดี๋ยวก้องจนไปเดี๋ยวก็พูดระบาดหนึ่งหลังไรกู เปรตจริงพอแต่โบนี้เลี้ยงเปลืองการทุก เด็กพี่อันไงโรมาน้อย เมาเบียร์กูปนได้ใจแปดสิบบาท เราก็จัดเวทนะ มาเหล่าตวงเหล่า เจอไรอะเตออะ
จ้าจ้าจ้าบัดดีจ้าปดาปดาดีดี
เจอไรอะ
จือจือกองน้องปีแกง
อ๋อน้องไอ้แกง
จับ ดีดีที่รู้จักปีแกงกัน
ไม่รู้จักเพื่อมันมาโจ้เบียร์กูไปแปดสิบบาท หัวมันเปรต บาท
ดีที่อ่ะ
ใช่อ่ะ
ผมนี่ใจมาจากเหมือนกันทำปีแกง ไอ้แกงมันปีน อยู่ที่กับโบ
อ๋อ ใช่
ผมไม้กับอยู่ที่เองมันเอาไปจากไหนครับ
มันเอาไปแปดสิบบาท
ผมไม้กับรอยหนึ่งเลย แต่ว่าของผมเป็นใบห้ารอยหรือที่ตอนไม้คนที่รอยนะ
ไม่เอาแล้วกูยอมเต่าเนี้ยแล้ว